Good afternoon, parents and students. Welcome back นะครับ วันนี้นะครับนักเรียนเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอ่าต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับลูกๆ ก็คือสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราใช้เสียงสระแล้วก็เสียงพยัญชนะใช่ไหมเอ่ยนะครับ ในการอ่าน ทีนี้วันนี้นะครับก็คือการอ่านออกเสียงเหมือนเดิมนะครับ การอ่านออกเสียงตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนเปิดไปดูนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ Grammar Clever นะครับ นักเรียนหน้าที่ สามสิบห้า นะครับอ่าหน้าที่ สามสิบห้า ตรงนี้นะครับอ่าก็จะมีเสียง e นะครับที่เป็น ea ตรงนี้จะเป็นเสียง e นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น double e ตรงนี้ก็จะเป็นเสียง e อีกเหมือนกันนะครับ นักเรียน ทีนี้เรียนดูไปเลยนะครับ ในหน้าที่ สามสิบห้า ด้านบนนะครับลูกๆ ในข้อที่หนึ่งตรงนี้เขาบอกว่าตัวอย่างนะครับ B E A ตรงนี้เรียนดูเลยในตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาให้มาแล้วนะครับ อย่างที่เราเคยเรียนกันมานะครับอ่าที่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวตัว B ตรงนี้ก็คือแทนบอใบไม้ใช่ไหมเอ่ย ฉะนั้นเรารู้แล้วนะครับบอใบไม้เป็นตัวขึ้นต้นตรงนี้นะครับ แล้ว ea ตรงนี้ครูบอกแล้วว่ามันจะเป็นเสียงอะไรเอ่ย มันจะเป็นเสียง e ใช่ไหมครับท่านั้นถ้ามีบอใบไม้ขึ้นต้นอ่าแล้วมี ea ตามหลัง ก็จะเป็นอ่าตัวนี้ก็จะอ่านออกเสียงเป็น B นะครับอ่าจะออกเสียงเป็น B นะครับ ต่อมาอ่าด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นอ่าตัว V ขึ้นต้นใช่ไหมเอ่ย ตัว V เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแทนวอแหวนนะครับอ่าวอแหวนตรงนี้ ฉะนั้นมีเสียง e อีกเหมือนเดิมเลยก็คือ ea ตรงนี้วอแหวนขึ้นต้นจะอ่านออกเสียงเป็น V นะครับอ่าตรงนี้ไว้ตัวอย่างไปนะครับสำหรับของด้านบนนะครับลูกๆ ทีนี้มาดูของ Double E กันบ้างนะครับ Double E ตรงนี้เราเรียนดูนะครับ เสียง E เหมือนกันเลยนะครับอ่าตัวอย่างค่อยตัวอย่างมายังไง ตรงนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ตัว B ตรงนี้ก็คือบอใบไม้นั่นเองนะครับอ่าที่ครูวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกๆออกเสียง E นะครับอ่าฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น B นะครับ อ่านออกเสียง B อีกเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาตรงนี้ตัว N ที่ครูขีดเส้นใต้สองเส้นตรงนี้นะครับ ตัว N เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าแทนนอนหนูอ่าก็คือแทนนอนหนูนั่นเองนะครับ N ตรงนี้ก็คือแทนนอนหนู ฉะนั้นอ่าที่ครูวงกลมตรงนี้ก็จะเป็นเสียง e อีกเหมือนกันเลย ฉะนั้นนอนหนูสระ e ก็อ่านเป็น นี่นะครับตรงนี้อ่าสำหรับด้านบนนะครับลูกๆทีนี้ข้อที่หนึ่งนะครับอ่าทั้งฝั่ง อี เอ แล้วก็ฝั่ง Double E ตรงนี้เขาให้ตัวอย่างคำว่า บี อี เอ ก็คือ B เหมือนกันด้านหลังนะครับอ่าในข้อที่หนึ่งเหมือนกันเลยก็เป็น B E อ่า B double E ตรงนี้นะครับก็อ่านออกเสียง B เหมือนกันทีนี้ข้อที่สองถึงข้อที่ห้าทั้งฝั่งด้านหน้าและฝั่งด้านหลังนะครับครูให้นักเรียนทำเองนะครับ อ่ะแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่มีตัวสะกดของมันใช่ไหมเอ่ยอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับว่าตัวสะกดของมันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับลูกๆโอเคไหมเอ่ยอ่าไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูด้านล่างนะครับในหน้าที่สามสิบห้านะครับตรงกลางของมันนะครับนักเรียนดูตรงนี้ครูบอกแล้วเมื่อกี้นะครับอ่าตัว B ตรงนี้ก็คือแทนบอใบไม้ใช่ไหมเอ่ย อี เอ ตรงนี้นะครับออกเสียง E ใช่ไหมเอ่ยทีนี้มีตัวสะกดด้านหลังมาแล้วคือตัว N ตัวนี้ก็คือ บ E N bean นะครับอ่ะทีนี้ครูจะให้ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อตรงนี้นะครับนักเรียนทีนี้มาดูตัวอย่างในข้อที่สามนะครับนักเรียนข้อที่สามตรงนี้ตัว F F ตรงนี้ก็คือแทน for fun ใช่ไหมเอ่ยอ่าพอแทน for fun ตรงนี้เรียนดูนะครับ อี เอ ก็เสียง E อีกเหมือนเดิมอ่าตรงนี้ N ก็คือแทนนอหนูใช่ไหมเอ่ยเป็นนอหนูสะกดตรงนี้ก็จะเป็น for e n fin นะครับตรงนี้ ต่อมานอกเหนือจากตรงนี้นะครับอ่าเหลืออีกสามข้อครูให้นักเรียนทำเองนะครับลูกๆทีนี้มาดูฝั่ง Double E ตรงนี้กันบ้างนะนะครับอ่า Double E ตรงนี้เรียนดูนะครับอ่าครูบอกแล้วนะครับตัว B ตรงนี้ก็คือแทนบอใบไม้นะครับ Double E ตรงนี้ก็คือจะเป็นออกเสียง E นะครับลูกๆอ่าจะเป็นออกเสียง E เป็นนอหนูสะกดอีกเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้อ่าก็เป็นบอ E นอ bean อ่าทีนี้ครูจะให้ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อคือข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่อ่าตัว K ตัว K ก็คือแทนคอควายใช่ไหมเอ่ย อ่าตัว K ตรงนี้แทนคอควายอ่า double E ตรงนี้ก็ออกเสียง E เหมือนเดิมทีนี้มีนอหนูสะกดเวลาเราอ่านคำนี้นะครับเป็นคำอ่านนะครับไม่ใช่คำแปลนะครับก็ต้องเป็นคอ E นอ คีนนะครับโอเคไหมเอ่ยอ่าทีนี้ก็จะมีด้านล่างอีกนะครับด้านล่างตรงนี้อ่าขึ้นต้นด้วยตัว B อีกเหมือนกันเลยแล้วก็ทีนี้ตัวสะกดมันเป็นทอทหารแล้วนะครับลูกๆตรงนี้นะครับถ้าเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถ อ่าแอดไลน์มาสอบถามครูได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่สามสิบห้าต่อจากที่ครูให้ตัวอย่างไปตรงนี้นะครับลูกๆถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับนักเรียนแอดไลน์มาสอบถามครูได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับอ่า see you again next time. Goodbye.